อพยพบทที่สามสิบเจ็ด การทำหีบแห่งสักขีพยาน เบซาเลลทำหีบด้วยไม้กระถินเทศ ยาว หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร กว้าง หกสิบหก เซนติเมตร และสูง หกสิบหก เซนติเมตร หีบนั้นเขาหุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ ทั้งด้านในและด้านนอก และได้ทำขอบด้วยทองคำล้อมรอบหีบนั้น เขาหล่อห่วงทองคำสี่ห่วงสำหรับหีบนั้น ติดไว้ที่มุมทั้งสี่ ด้านนี้สองห่วง และด้านนั้นสองห่วง เขาทำคานหามด้วยไม้กระถินเทศ แล้วหุ้มด้วยทองคำ เขาสอดคานหามเข้าที่ห่วงข้างหีบสำหรับใช้ยกหามหีบนั้น แล้วเขาทำพระที่นั่งกรุณาด้วยทองคำบริสุทธิ์ ยาว หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร กว้าง หกสิบหก เซนติเมตร เขาทำเครุบทองคำสองรูป โดยใช้ค้อนเป็นเครื่องมือทำ ที่ปลายพระที่นั่งกรุณาทั้งสองข้าง เขาทำเครุบไว้ที่ปลายพระที่นั่งกรุณาข้างละรูป เขาทำเครุบนั้นที่ตอนปลายทั้งสองข้าง เป็นเนื้อเดียวกับพระที่นั่งกรุณา เครุบกางปีกขึ้นสูงปกพระที่นั่งกรุณาไว้ และหันหน้าเข้าหากัน คือเครุบหันหน้ามาตรงพระที่นั่งกรุณา การทำโต๊ะขนมปังเฉพาะพระพักตร์ เขาเอาไม้กระถินเทศมาทำโต๊ะตัวหนึ่ง ยาว แปดสิบแปด เซนติเมตร กว้าง สี่สิบสี่ เซนติเมตร และสูง หกสิบหก เซนติเมตร เขาหุ้มโต๊ะนั้นด้วยทองคำบริสุทธิ์ และทำขอบด้วยทองคำล้อมรอบโต๊ะนั้นด้วย เขาทำกรอบโต๊ะนั้นกว้าง เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรโดยรอบ แล้วทำขอบด้วยทองคำล้อมรอบกรอบนั้น เขาหล่อห่วงทองคำสี่ห่วงติดไว้ที่มุมขาโต๊ะทั้งสี่ ห่วงนั้นชิดกับกรอบสำหรับสอดคานหาม เขาทำคานหามด้วยไม้กระถินเทศ แล้วหุ้มด้วยทองคำสำหรับหามโต๊ะนั้น และเขาทำเครื่องใช้สำหรับโต๊ะนั้น มีจาน ชามเล็ก ช้อน กับอ่างและคนโทที่ใช้รินเครื่องดื่มบูชา ซึ่งทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ การทำคันประทีป เขาใช้ค้อนเป็นเครื่องมือทำคันประทีปด้วยทองคำบริสุทธิ์ อีกทั้งฐานและลำตัวของคันประทีป ดอก ฐานดอก และกลีบก็ทำเป็นเนื้อเดียวกับคันประทีป มีกิ่งหกกิ่งแยกออกจากลำคันประทีปนั้นข้างละสามกิ่ง แต่ละกิ่งที่ยื่นออกมาจากคันประทีป มีดอกเหมือนดอกอัลมอนด์สามดอก ทุกๆดอกมีฐานดอกและกลีบ และตรงลำคันประทีปนั้น มีดอกสี่ดอกเหมือนดอกอัลมอนด์ทั้งฐานดอกและกลีบ ใต้กิ่งทุกๆคู่ที่ยื่นออกจากลำคันประทีปนั้น จะมีฐานดอกหนึ่งอัน ฐานดอกและกิ่งเป็นเนื้อเดียวกับคันประทีป ทุกส่วนเป็นเนื้อเดียวกันด้วยทองคำบริสุทธิ์ โดยใช้ค้อนเป็นเครื่องมือทำ เขาทำตะเกียงเจ็ดดวงของคันประทีปนั้น ตะไคร้ตัดไส้ตะเกียง และถาดใส่ตะไคร้ด้วยทองคำบริสุทธิ์ เขาทำคันประทีปและเครื่องใช้ทุกอย่าง สำหรับคันประทีปนั้นด้วยทองคำบริสุทธิ์หนัก สามสิบห้า กิโลกรัม การทำแท่นเผาเครื่องหอม เขาสร้างแท่นบูชาสำหรับเผาเครื่องหอมด้วยไม้กระถินเทศ ยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร กว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และสูง เก้าสิบ เซนติเมตร เชิงงอนที่มุมแท่นนั้นก็เป็นไม้ชิ้นเดียวกับแท่น เขาหุ้มแท่นนั้นด้วยทองคำบริสุทธิ์ ทั้งด้านบนและด้านข้างทุกด้าน และเชิงงอนด้วย และเขาทำขอบด้วยทองคำล้อมรอบแท่นนั้น เขาทำห่วงทองคำสองห่วง ติดไว้ใต้ขอบด้านละห่วง ตรงข้ามกันสำหรับสอดไม้คานหาม เขาทำไม้คานหามนั้นด้วยไม้กระถินเทศหุ้มด้วยทองคำ การปรุงน้ำมันเจิมและเครื่องหอม เขาปรุงน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์และปรุงเครื่องหอมบริสุทธิ์ด้วยเครื่องเทศตามศิลปะของช่างปรุง อพยพบทที่สามสิบแปด การทำแท่นบูชา เขาทำแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวด้วยไม้กระถินเทศเป็นแท่นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาว สองจุดสอง เมตร กว้าง สองจุดสอง เมตร สูง หนึ่งจุดสาม เมตร เขาทำเชิงงอนทั้งสี่มุมบนแท่นนั้นให้เป็นเนื้อเดียวกับแท่น เขาหุ้มแท่นด้วยทองสำริด เขาทำเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับแท่นนั้น คือหม้อ พลั่ว อ่าง สามง่าม และถาดรองไฟ เครื่องใช้ทุกชิ้นสำหรับแท่นนั้น เขาทำด้วยทองสำริด และเขาทำตะแกรงทองสำริดสำหรับแท่นนั้น ให้อยู่ใต้ขอบในรอบแท่นบูชา และให้ยื่นลงมาจนถึงประมาณกึ่งกลางของแท่น เขาหล่อห่วงสี่ห่วงติดที่มุมทั้งสี่ของตะแกรงสำหรับสอดไม้คาน เขาทำไม้คานด้วยไม้กระถินเทศสำหรับหาม และหุ้มด้วยทองสำริด เขาสอดไม้คานนั้นไว้ในห่วงข้างแท่นสำหรับหาม เขาทำแท่นนั้นด้วยไม้กระดานให้ข้างในกลวง การทำอ่างทองสำริด เขาทำอ่างและฐานรองอ่างด้วยทองสำริดจากกระจกเงาของบรรดาผู้หญิงที่ปรนนิบัติณประตูเต็นท์นัดพบ การทำลานพลับพลา และเขาสร้างลานพลับพลา โดยด้านใต้มีผ้าบังที่ทำด้วยผ้าป่าเนื้อดี ยาว สี่สิบสี่ เมตร มีเสา ยี่สิบ ต้นกับฐานทองสำริด รองรับเสา ยี่สิบ ฐาน แต่ขอติดเสาและราวยึดเสานั้นทำด้วยเงิน ในทำนองเดียวกัน ด้านเหนือให้มีผ้าบัง ยาว สี่สิบสี่ เมตร กับเสา ยี่สิบ ต้น และฐานทองสำริด ยี่สิบ ฐาน ขอและราวยึดเสานั้นทำด้วยเงิน ส่วนด้านตะวันตกมีผ้าบัง ยาว ยี่สิบสอง เมตร กับเสา สิบ ต้น และฐานรองรับเสา สิบ ฐาน ขอและราวยึดเสาทำด้วยเงิน ด้านตะวันออกใช้ผ้ายาว ยี่สิบสอง เมตร ผ้าบางด้านริมประตูข้างหนึ่ง ยาว หกจุดหก เมตร มีเสาสามต้น และฐานรองรับเสาสามฐาน และอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน ริมประตูข้างนี้และข้างโน้น มีผ้าบางยาว หกจุดหก เมตร มีเสาสามต้นและฐานรองรับเสาสามฐาน ผ้าบางลานโดยรอบนั้นทำด้วยผ้าป่าเนื้อดี ฐานรองรับเสานั้นทำด้วยทองสำริด ส่วนขอติดเสาและราวยึดเสาเป็นเงิน และหัวเสานั้นหุ้มด้วยเงิน และเสาทุกต้นของลานมีราวยึดเสาทำด้วยเงิน ม่านบังตาที่ประตูเข้าลานนั้น ปักด้วยฝีมือของช่างปักเป็นสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่าเนื้อดี ยาว เก้า เมตร สูง สอง เมตร เสมอกับผ้าบางลาน มีเสาสีต้นกับฐานรองรับเสาสี่ฐาน เป็นทองสำริด ขอติดเสาทำด้วยเงิน และส่วนที่หุ้มหัวเสากับราวยึดเสาเป็นเงิน หลักหมุดทุกตัวของพระพรา และของลานรอบพระพรานั้นทำด้วยทองสำริด โลหะที่ใช้ในการสร้างพระพรา ต่อไปนี้คือบัญชีสิ่งของที่ใช้ในพระพรา คือพระพราแห่งสักขีพยาน ซึ่งได้บันทึกไว้ตามคำสั่งของโมเสส โดยคนเลวีในความดูแลของอิธามาบุตรอาโรนปุโรหิต ส่วนเบซาเลลบุตรอูรีผู้เป็นบุตรของเฮอ แห่งเผ่ายูดาห์ทำทุกสิ่งที่พระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโมเสสแล้ว ผู้ร่วมงานกับเขาคือ โอโฮลีอับบุตรอาหิสมักแห่งเผ่าดาน เป็นช่างฝีมือ ช่างออกแบบ และช่างปัก โดยใช้ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม กับผ้าป่าเนื้อดี ทองคำทั้งหมดซึ่งเขาใช้ในการสร้างสถานนมัสการนั้น คือทองคำที่มาจากการถวาย มีน้ำหนัก หนึ่งพัน กิโลกรัม ตามมาตราการชั่งน้ำหนักของสถานนมัสการ เงินที่ได้จากชุมนุมชนที่ถูกนับไว้ รวมเป็น สามพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลกรัม ตามมาตราการชั่งน้ำหนักของสถานนมัสการ โดยเก็บเงินคนละ หก กรัม คือครึ่งเชเคล ตามเชเคลของสถานนมัสการ จากทุกคนที่ไปจดทะเบียนสำมะโนครัว ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป รวม หกแสนสามพันห้าร้อยห้าสิบ คน เงินหนัก สามพันสี่ร้อย กิโลกรัมนั้น เขาใช้หล่อทำฐานรองรับเสาของสถานนมัสการและฐานของม่าน ฐานร้อยฐานใช้เงินหนัก สามพันสี่ร้อย กิโลกรัม คือฐานละ สามสิบสี่ กิโลกรัม แต่เขาใช้เงินหนัก สามสิบ กิโลกรัม ทำขอสำหรับเสาและหุ้มหัวเสานั้น และทำราวยึดเสาด้วยทองสำริดที่เขานำมาถวายหนัก สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ทองสำริดนั้นเขาใช้ทำฐานประตูเต็นท์นัดพบ และทำแท่นทองสำริด และตะแกรงประจำแท่น และทำเครื่องใช้ทั้งหมดของแท่นนั้น ทำฐานล้อมรอบลานและฐานที่ประตูลาน หลักหมุดทุกตัวของพระพรา และหลักหมุดรอบลานนั้น อพยพบทที่ สามสิบเก้า การเย็บเสื้อตำแหน่งของปุโรหิต และพวกเขาใช้ด้ายสีฟ้า สีม่วง และสีแดงเข้มนั้นทำเสื้อตำแหน่งสำหรับใส่เวลาปรนนิบัติในวิสุทธิสถาน และพวกเขาได้ทำเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรน ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส พวกเขาทำเสื้อเอโฟดด้วยทองคำ ด้วยด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี พวกเขาตีทองแผ่ออกเป็นแผ่นบางๆ แล้วตัดเป็นเส้นๆ เพื่อทอเข้ากับด้ายสีฟ้า เข้ากับด้ายสีม่วง เข้ากับด้ายสีแดงเข้ม และเข้ากับผ้าป่านเนื้อดีด้วยฝีมือช่างชำนาญงาน พวกเขาทำแถบติดไว้ที่บ่า เพื่อโยงเอโฟดให้ติดกับริมตอนบนทั้งสองชิ้น สายรัดเอวก็ทออย่างประณีตสำหรับคาดทับเอโฟดนั้น ทำด้วยฝีมืออย่างเดียวกัน และใช้วัสดุอย่างเดียวกับเอโฟด คือทำด้วยทองคำ ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส พวกเขาเอาโอนิกฝังไว้ในกระเปาะทองคำ ซึ่งมีลวดลายวิจิตรและแกะสลักอย่างแกะตรา เป็นรายชื่อเผ่าของอิสราเอล แล้วเขาติดพลอยนั้นไว้กับเอโฟดบนแถบบ่าเพื่อให้ระลึกถึงเผ่าต่างๆของอิสราเอล ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส เขาทำทับทรวงด้วยฝีมือช่างชำนาญงานเหมือนกับทำเอโฟด คือทำด้วยทองคำ ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม และผ้าป่านเนื้อดี ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พับทบกลางยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบสอง เซนติเมตร เป็นสองทบด้วยกัน พวกเขาฝังอัญมณีสี่แถวบนทับทรวงนั้น แถวที่หนึ่งฝังคาเนเลียน เพอริโด และมรกต แถวที่สองฝังเทอร์คอย ไพลิน และเพชร แถวที่สามฝังเพทาย โมราและแอมิทิส แถวที่สี่ฝังเบริล โอนิก และแจสเพอร์ อัญมณีทั้งหมดนี้เขาได้ฝังในกระเปาะลวดลายวิจิตรทำด้วยทองคำ อัญมณีทั้งสิบสองอย่างนี้จารึกชื่อแต่ละชื่อของบรรดาบุตรอิสราเอลไว้เหมือนแกะตราตามลำดับสิบสองเผ่า พวกเขาทำสร้อยถักเกลียวด้วยทองคำบริสุทธิ์สำหรับทับทรวง และทำกระเปาะลวดลายวิจิตรสองอันด้วยทองคำ และห่วงทองคำสองห่วง ติดไว้ที่ปลายทั้งสองของทับทรวง เขาทั้งหลายสอดสร้อยทองคำสองสายนั้นในห่วงตรงมุมทับทรวง และปลายสร้อยอีกสองข้างนั้น พวกเขาทำติดกับกระเปาะลวดลายวิจิตรทั้งสอง และติดมันไว้ข้างหน้าแถบทั้งสองที่ยึดเอโฟดบนบ่า เขาทั้งหลายทำห่วงทองคำสองห่วงติดที่มุมด้านล่างในทั้งสองข้างของทับทรวงที่ติดกับเอโฟด และเขาทั้งหลายทำห่วงทองคำอีกสองห่วง ใส่ไว้ริมเอโฟดด้านหน้า ใต้แถบที่ตะเข็บเหนือสายรัดเอวซึ่งทอด้วยฝีมือประณีตและพวกเขาผูกทับทรวงนั้นติดกับเอโฟดโดยใช้ด้ายถักสีฟ้าร้อยผูกที่ห่วงและให้ทับทรวงทับสายรัดเอวซึ่งทอด้วยฝีมือประณีตของเอโฟดเพื่อไม่ให้ทับทรวงหลุดไปจากเอโฟดตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสเขาทำเสื้อคลุมเข้าชุดกับเอโฟดด้วยผ้าทอสีฟ้าล้วนและที่คอเสื้อตรงกลางของเสื้อนั้นเขาทำเช่นเดียวกับคอเสื้อทหารและมีคลิปรอบคอเพื่อไม่ให้ขาดที่ชายเสื้อคลุมเขาทั้งหลายปักเป็นรูปลูกทับทิมโดยใช้ด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและผ้าป่านเนื้อดีเขาทั้งหลายทำลูกพรวนด้วยทองคำบริสุทธิ์แล้วติดลูกพรวนระหว่างผลทับทิมรอบชายเสื้อคลุมนั้นคือลูกพรวนลูกหนึ่งผลทับทิมผลหนึ่งและลูกพรวนอีกลูกหนึ่งผลทับทิมอีกผลหนึ่งสลับกันแบบนี้รอบชายเสื้อคลุมนั้นเพื่อสวมเวลาปรนนิบัติพระเจ้าตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสพวกเขาทำเสื้อยาวกรอมเท้าด้วยผ้าป่าเนื้อดีสำหรับอาโรนและบุตรชายของท่านและทำผ้ามาลาและทำหมวกด้วยผ้าป่านและทำชั้นในด้วยผ้าป่าเนื้อดีและทำสายรัดเอวด้วยผ้าป่าเนื้อดีและปักด้วยด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มด้วยฝีมือช่างปักตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสพวกเขาทำแผ่นทองคำสำหรับมงกุฎบริสุทธิ์จารึกคำว่าบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ไว้เหมือนอย่างแกะตราแล้วเขาเอาด้ายถักสีฟ้าผูกแผ่นทองคำนั้นไว้บนผ้ามาลาตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส งานเสร็จสมบูรณ์ ดังนั้นงานทุกอย่างสำหรับพลับพลาคือเต็นท์นัดพบก็เสร็จสิ้นลงพระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสอย่างไรคนอิสราเอลก็ทำอย่างนั้นทุกประการพวกเขาจึงนำพลับพลามามอบให้โมเสสทั้งเต็นท์และเครื่องใช้ทุกชิ้นคือขอเกี่ยวกรอบไม้กรอนเสาและฐานรองรับเสาผ้าคลุมเต็นท์ทำด้วยหนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดงและหนังอย่างดีและม่านสำหรับบังตาหีบแห่งสักขีพยานกับไม้คานสำหรับหามหีบนั้นและพระที่นั่งกรุณาโต๊ะกับเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับโต๊ะนั้นและขนมปังเฉพาะพระพักตร์คันประทีปบริสุทธิ์กับตะเกียงที่ตั้งบนคันประทีปนั้นรวมทั้งเครื่องใช้ทั้งหมดของคันประทีปนั้นและน้ำมันตะเกียงแท่นบูชาทองคำน้ำมันเจิมเครื่องหอมและม่านบังตาสำหรับประตูเต็นท์แท่นบูชาทองสำริดกับตะแกรงทองสำริดสำหรับแท่นนั้นไม้คานหามและเครื่องใช้ทั้งหมดของแท่นอ่างกับฐานรองอ่างม่านบังลานเสากับฐานรองรับเสาม่านบังตาสำหรับประตูเข้าลานเชือกและหลักหมุดสำหรับลานและเครื่องใช้ทั้งหมดสำหรับปรนนิบัติที่พลับพลาสำหรับเต็นท์นัดพบ เสื้อตำแหน่งทำอย่างประณีตสำหรับสวมเมื่อปรนนิบัติในวิสุทธิสถาน เสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์สำหรับอาโรนผู้เป็นปุโรหิต เสื้อตำแหน่งสำหรับบรรดาบุตรอาโรนสำหรับใช้สวมในเวลาปฏิบัติงานในตำแหน่งปุโรหิต ทุกสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสนั้น คนอิสราเอลก็ทำตาม โมเสสจึงตรวจดูงานทั้งสิ้น และเห็นว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาอย่างไร พวกเขาก็ทำเสร็จสิ้นทุกอย่าง โมเสสจึงอวยพรพวกเขา อพยพบทที่สี่สิบ การก่อตั้งพลับพลาและการจัดวางอุปกรณ์ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ในวันที่หนึ่งเดือนที่หนึ่ง จงตั้งพลับพลา คือเต็นท์นัดพบขึ้น จงวางหีบแห่งสักขีพยานในพลับพลา และกั้นม่านบังหีบนั้นไว้ จงยกโต๊ะเข้ามาตั้งไว้ และจัดเครื่องใช้บนโต๊ะไว้ตามที่ของมัน และจงนำคันประทีปนั้นเข้ามาและตั้งตะเกียงของคันประทีปให้เข้าที่ จงตั้งแท่นบูชาทองคำสำหรับเผาเครื่องหอมตรงหน้าหีบแห่งสักขีพยาน และติดม่านบังตาที่ประตูพลับพลา จงตั้งแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ไว้ตรงหน้าประตูพลับพลา คือหน้าประตูเต็นท์นัดพบ จงตั้งอ่างไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบกับแท่นบูชา แล้วตักน้ำใส่อ่างนั้น จงกั้นเขตทำลานกว้างไว้รอบพลับพลา และติดม่านบังตาไว้ที่ประตูเข้าลานนั้น แล้วเจ้าจงเอาน้ำมันเจิมมาเจิมพลับพลากับทุกสิ่งที่อยู่ในพลับพลานั้น และชำระเครื่องใช้ทุกชิ้นให้บริสุทธิ์ แล้วพลับพลานั้นจะบริสุทธิ์ จงเจิมแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องใช้ทุกอย่างบนแท่นนั้น และชำระแท่นนั้นให้บริสุทธิ์ แล้วแท่นบูชานั้นจะบริสุทธิ์ที่สุด จงเจิมทั้งอ่างและฐานรองอ่าง อีกทั้งชำระให้บริสุทธิ์ด้วย แล้วเจ้าจงนำอาโรนกับบุตรของเขามาที่ประตูเต็นท์นัดพบแล้วใช้น้ำล้างชำระตัวพวกเขาเสีย เจ้าจงสวมเสื้อตำแหน่งบริสุทธิ์ให้อาโรน แล้วเจิมและชำระเขาให้บริสุทธิ์ เพื่อเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา และจงนำบุตรของเขามาด้วย และสวมเสื้อยาวกรอมเท้าให้ จงเจิมพวกเขาเช่นเดียวกับที่เจิมบิดาของเขา เพื่อพวกเขาจะเป็นปุโรหิตปรนนิบัติเรา การเจิมนั้นจะเป็นการเจิมแต่งตั้งพวกเขา ไว้เป็นปุโรหิตตลอดชาติพันธุ์ของเขาทั้งหลาย โมเสสทำทุกสิ่งตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่าน ในวันที่หนึ่ง เดือนแรกปีที่สอง พวกเขาก็ตั้งพลับพลาขึ้น โมเสสตั้งพลับพลาขึ้น ท่านวางฐาน ตั้งกรอบไม้ ติดสลักกลอน และตั้งเสาขึ้น ท่านกางผ้าเต็นท์คลุมพลับพลา และเอาผ้าคลุมบนเต็นท์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านใส่พระโอวาทไว้ในหีบนั้น และสอดไม้คานไว้ข้างหีบ และตั้งพระที่นั่งกรุณาไว้บนหีบแล้วท่านนำหีบนั้นไปไว้ในพลับพลา และกั้นม่านบังหีบแห่งสักขีพยานนั้นไว้ ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านตั้งโต๊ะไว้ในเต็นท์นัดพบทางทิศเหนือของพลับพลานอกม่านนั้น แล้วจัดเรียงขนมปังบนโต๊ะเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส และท่านตั้งคันประทีปไว้ในเต็นท์นัดพบ ตรงข้ามกับโต๊ะนั้นทางทิศใต้ของพลับพลา แล้วก็จัดตะเกียงให้เข้าที่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านตั้งแท่นบูชาทองคำในเต็นท์นัดพบตรงหน้าม่าน และเผาเครื่องหอมบนแท่นนั้น ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านกั้นม่านบังตาที่ประตูพลับพลา ท่านตั้งแท่นเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ไว้ตรงประตูพลับพลา คือตรงประตูเต็นท์นัดพบ แล้วถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องธัญบูชาบนแท่นนั้น ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านตั้งอ่างไว้ระหว่างเต็นท์นัดพบกับแท่นบูชา แล้วใส่น้ำในอ่างสำหรับชำระล้าง โมเสสกับอาโรนและบุตรชายของท่าน ล้างมือและเท้าด้วยน้ำในอ่างนั้น เมื่อไรที่เขาทั้งหลายจะเข้าไปในเต็นท์นัดพบ หรือเข้าไปใกล้แท่นบูชานั้น พวกเขาก็จะชำระล้างเสียก่อน ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส ท่านกั้นบริเวณลานรอบพลับพลาและแท่นนั้น แล้วกั้นม่านบังตาที่ตรงประตูลาน ดังนั้นโมเสสก็ทำงานเสร็จสมบูรณ์ เมฆและพระรัศมีปกคลุมพลับพลา ในขณะนั้นมีเมฆมาปกคลุมเต็นท์นัดพบไว้ และพระรัศมีของพระยาเวห์ก็ปรากฏอยู่เต็มพลับพลานั้น โมเสสเข้าไปในเต็นท์นัดพบไม่ได้ เพราะเมฆปกคลุมอยู่ และพระรัศมีของพระยาเวห์ก็อยู่เต็มพลับพลานั้น ตลอดการเดินทางของคนอิสราเอล เมื่อไรที่เมฆนั้นลอยขึ้นจากพลับพลา พวกเขาก็ออกเดินทางต่อไปทุกครั้ง แต่หากว่าเมฆนั้นไม่ได้ลอยขึ้นไป พวกเขาก็ไม่ออกเดินทางเลย จนกว่าจะถึงวันที่เมฆนั้นลอยขึ้นไป เพราะตลอดทางที่พวกเขาไปนั้น ในตอนกลางวัน เมฆของพระยาเวห์อยู่เหนือพลับพลา และในตอนกลางคืน มีไฟในเมฆนั้นประจักษ์แก่ตาคนอิสราเอลทั้งหมด